จุดประสงค์ของการฟังเทศน์นะเด้อพระพุทธเจ้าวางไว้นะมีอยู่สองแง่หรือว่าสองทางหนึ่งให้ฟังเอาบุญสองให้ฟังเอากุศลฟังเอาบุญในปริญากสิเข้าใจว่าเข้าใจขอให้มีความสงบฟังกุศลนี่ฟังให้มันได้เนื้อหาสาระที่พุนเทศนั้นเทศยึงซื้อปู่เก่าจักตอได้ลอยปีจะได้เ็นคนปัญญาปารมีอุณสาวิยไสสาราอากาศิปมโนนมาถามเอาความหูความเข้าใจในเรื่องปัญญาปาร มีวานแนวใดในเหลืองหนังสื้อนัดซ้าวิสัยมุ่งซ้อนวานแนวใดฟังเทศปัญญาปามีตั้งแต่โวทอกำปั้นจนัวงอกดอกพ้นได้ความหูน้ำปัญญาปามีแนวใดใไในความสลาดน้ำปัญญาปามีแนวใดแด่มาจากแล้วฮันบูจากฟังในยังฟังเอาบุญเลยมัทนาให้แต่มาฟังเอาบุญเดียวนี้พระมติหนังสื้อทิพมต์ให้ดีโบราณเทศเสียงเยินเยินลิ้นเสียงแน่โอ้ยพูแห่งความเป็นจริงแล้วในการฟังเทศทิพมล์มันเป็นอาการ การของเด็กน้อยสิ่พังกับพังตะยาเห็ดเนี่ยนะตะขี่พันข้าเจ้าขัวเขาตอกวานเดี๋ยวนี้พันขี่ัานขัวเขาตอกมันบ่มีเขาเปือกเขาเขาสารมาห่อใส่เขาเงินห่อเขาสารวานกันวันและบอลวันฝนห่าแก้วตกลงมาในวมงภาษารลาดสว่างของพญาเวสันดรพังเมื่อเป็นฤาษีสิกใหม่จะเด็จจากพระใหม่เขามาเมืองแก้วอันนันแก้วนี้แล้วแก้วพระพาพงแก้ววันนี้พุงรัช จะมีเก็บยาบคูณค่ามากอยังวะาน้าไม่ใไม่วันไปหวันหน่อยหวานหน่อวานโขบโขบกันญาติกันแล้วนี่เด็กหน่อยเด็กหน่อยญาติเงินกันแล้วตัวญาติกันแล้วก็มาเบิ้งเลขมาได้เบิ้งเลขเอาไปสื่อสิ้หายเมื่ออันนั้นแหละคืออาการของเด็กหน่อยยังหน่อยมันเห็นยังมแต่มันลินั่นแหละเป็นอย่างบ่นเป็นอย่างลินลินคือเด็กหน่อยหลายลายบาหลายลายเฮือนเห็ดบุญ ไม่ติดเพ่งใส่การมวนการซึนการลินกินเขากินเราเมายาไปสั่นเลยเริ่มเสียบุญสิ้นกินท่านแต่ละเธอแต่ละที่ท่านทีสิปรึกษาหาลือกันว่าโอ้ยเอาบุญเฮานี่เฮาสิมณฑาทานใน้มาเทศนาให้าฟังดีมนอาจารย์องค์ใดมรเทศแห้าฟังดีบ่มีจัก มีแต่คนคว้าขั้นประชุมกับปึกซากันเอาบ่ให้ล้ำวงเอาผ่มาดนตรีเอาบ่มาลํำเลือกเอาบ่มาลํำพญารวมก็คือว่าความมวลความซ่นมโหรสครบงันเป็นความมวลความซ่นความมวลความซ่นเนีมม่ยพุทธเจ้าท่านว่าเป็นการฮ็ดบาปได้บุญนอกพุทธศาสนาคือบุญมวลบัดเถือข้าวตกถุดกดายหยักลำบากกาก,กรรมหนอดโลกไพ่ใครเจ็บหรือว่าเค็นเอ็นหายนั่ดอันหนึ่ง ตำหน่อยคอยใจจมติบุญแล้ววันนี้ไายเฮ้ยเห็นอยู่นะบุญหนิงบุญเวน้นข่มเวนสู้บุญเวนอยู่เว้นซองพยอ์เนีน้นั่นแล้วประเทศศาสตร์ล่าของเฮาจังหวัทุกอยู่ในฐานะเป็นประเทศดอยพัฒนาลาหลังนับถือวัดถือว่าถือศาสนามาเป็นทักทอยหลอยปีมาแล้วคนลาวาแต่ว่า่ใหญ่จัก